พาเดินมาดูข้างในนะคะ ก็จะเป็นตัวพญานาค ขดเลื้อยรอบ อาคารแห่งนี้นะคะ มีทั้งสองฝั่งนะคะ อยู่ด้านในแล้วก็ด้านนอก นี่ก็จะเป็นตัวพญานาคขดเลื้อยไปเลื้อยมา นี่นะคะ ด้านในก็จะมีพญานาค อีกตัวหนึ่งนะคะนี่ ซึ่ง พญานาคตัวนี้ ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า ตัวนี้จะเป็นสี ออกน้ำเงินนะคะ น้ำเงินคนขาว นี่นะคะด้านหน้า นี่นะคะ ลักษณะพญานาคอีกตัว ที่อยู่ในนี้นะคะ ส่วนบริเวณรอบๆก็จะมี การจัดทำพิธีนะคะ อืมตอนนี้ก็คือ พากันช่วย อ่า งานใบตองอยู่นะคะ เพื่อทำบายศรีนะคะ